สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกมาเปิดประตูนะคะ พระอาทิตย์ออกแล้วนะคะ วันนี้ นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอเห็ดนะคะ FC ป๊า เห็ดวันนี้ออกเยอะกว่าเมื่อวาน ดูสิ เห็ดทั้งนั้นเลย ป๊าด เห็ด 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 เต็มไปหมดเลย ความจริงเมื่อวานนี้ที่แม่ดาเก็บยังไม่ได้แกงนะ วันนี้แหละค่ะจะแกงนี่ เราเก็บดอกสโหน่ได้แล้วนะคะ มีปูมาสองตัวนะคะ แล้วก็จะเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ วันนี้แกงเห็ดอีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ผัดดอกสโหน่นะคะ สวยสวยสวย ถ้าเราได้เห็ดปวกอีกก็คงดีนะ นี่สวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เห็ดของเรา ป๊าด นี่ มันยังออกขึ้นอีกเยอะอยู่นะนี่ โอ้ย ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่เห็ดออกตลอดทั้งปีนะคะ ตอนปีที่ผ่านมานั้นก็ โอ้ย นี่ไง ดอกเล็กมันก็ยังมีอีกเยอะอยู่นะ ป๊าด มันอยู่กับเม็ดหิน ดอกนี้ก็ดอกตูมๆ ดอกนี้ก็ตูมค่ะ กำลังสวยๆ อยู่เลยนะคะ อันนี้คือเราค่อยๆ ย่องนะ เดี๋ยวเหยียบ อันนี้คือเห็ดผึ้งขมนะคะ FC พอดีเลยนะคะ เราต้องการอยู่พอดีนะคะ เห็ดผึ้งขม นี่มีเห็ดผึ้งขมด้วย โอ้ย กำลังตุปุอยู่เลยนี่ โอ้ย น่าเอามีดมาตัดเนาะ เสียดาย เราไม่ต้องเอาโคนมันออกมา เพราะว่าถ้าเราเอามีดตัดนะ มันก็ยังขึ้นอีกนะนี่ ที่มันอยู่ในนี้นะ มันก็ยังขึ้นอีกนะ เอ้ย มีไหม แถวนี้ล่ะ งุมไว้นี่มันก็ออกนะ นี่ แถวนี้มันก็ยังออกไปเรื่อยๆ นะคะ FC คือให้ลูกหลานได้เก็บกินตลอดทั้งปีนะ ป๊าด ตรงนี้ยิ่งสวย นี่ มันกอใหญ่มากเลย ดอกใหญ่ด้วย ป๊าด สีก็สวยด้วยนะคะ FC ป๊าด ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ สวยมาก ป๊าด สวยอีหลี สวยอีหลี วันนี้นะเห็ด อุ้ย ถ้ามันดอกใหญ่นะ FC แกงเต็มหม้อเลยนะ ถ้ามันดอกใหญ่นะ แต่ว่าเห็ดของเราดอกเล็กก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แกงกินทุกวัน นี่ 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 นี่สวยสวยสวยทั้งนั้นเลย สีแดงๆ ทั้งนั้นเลยนี่ ป๊าด สีสวยมากเลย แม่ดาเดินหาของอยู่ของกิน ไม่ต้องไปเดินตลาดนะคะ เดินเลาะทุ่งนาเรามาก็ได้แล้วนี่กับข้าวนะ ป๊าด ดอกสวยแท้ สวยๆ งามๆ เราค่อยๆ เปิดเบาๆ นะ เพราะว่าดอกเล็กมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ อุ้ย มีหอยด้วย อันนี้เป็นต้นผักหวาน ว้าว นี่ไง ป๊าด ออกมาตามนี้แหละ มีออกไหม ย้ายก่อนเผื่อมันจะออกเนาะ โอ้ มีที่ไหน มีที่วังปู่นี่แหละที่ให้เราได้เก็บกินแกงเห็ดตลอด นี่ กับข้าวของเรา ไปดูอีกค่ะ ดูทางนี้สิ ตรงนี้ขึ้นอีกไหม โอ้ย มันขึ้นค่ะ FC แต่ว่านี่ มันขึ้นไม่ได้ นี่ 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 เป็นราเลย อุ้ย มันยังตูมอยู่นะ ยังตูมอยู่เลย แต่ว่ามันฝนเยอะเนาะ มันเลยเป็นรา นี่ ดอกนี้ก็สวยนะนี่ บางทีมันก็ขึ้นไม่ได้นะ ดินมันแน่น มาดูทางนี้สิ ตรงนี้ ตรงนี้ มองนี่ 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 ว้าว มองนี่ก็ขึ้นอีกแล้ว นี่ไง ตรงนี้นะเห็ดเผาะขึ้นเยอะนะ ปีหน้าน่าจะขึ้นเยอะนะ ปีหน้า นี่ ป๊าด จำปา มาช่วยแม่เก็บเห็ดบ่ นี่ มาช่วยแม่หาเห็ดเร็วๆ นี่ นี่ โอ้ ตุมๆ ว้าว ต้องเอาหญ้าออกนะ นี่ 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 เราดูเหมือนไม่ใช่เห็ดนะ FC แต่มันเห็ดดอกงามมาก นี่ อ๋อ แต่ละดอก งามงามงาม แถวนี้ก็ขึ้นนะ เดี๋ยวมันขึ้นทีหลัง เพราะดินมันยังไม่เปียกสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูป่ากล้วย ดูป่ากล้วยสิมีไหมวันนี้ มีไหม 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 ลุ้น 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 โอ้ มี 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 นี่ไง นี่ไง โอ้ มีเด้อนี่ มันก็ขึ้นมาอยู่นะ เออ แต่ว่ามันไม่สวย ไม่สวยก็ไม่เอา ดอกนี้สวยจ้ะ ดอกนี้สวย สวย ป๊าด นี่ FC เรามองไม่เห็นนะนี่ ป๊าด เป็นกออยู่เลยนะนี่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ดอก เอาดอกใหญ่มัน ดอกเล็กมัน โอ้ย มันก็ดันด้นขึ้นมานะเนี่ย ดันด้นขึ้นมา กอหญ้า โอ้ ป๊าด ดอกนี้ก็สวยนะนี่ เอา เจออยู่นะย่า ได้แกงอีกแล้ว ก็รวมกันเลยย่า กินได้ทุกวันเลย ไม่เบื่อ นี่ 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 นี่
ออกเยอะขนาดป้าดาเอากะละมังลง
แล้วกะละมังจะ
เอากะละมังใหญ่มาใส่เลย
โอ้ นี่ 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 เห็นไหม กินทั้งโคกหนองนาเลยนะวันนี้น่ะ
เอาดอกอันนี้กินได้ไหม
ก็เห็นป้าไทยบ้านบอกว่าเอามาผัด ก็เลยเก็บมาให้ป้าไทยบ้านผัด เออ นี่ นี่ นี่
ใส่ไข่ได้บ่
ดอกสโหน่นี่ ป้าไทยบ้านบอกว่าได้ก็เลยเก็บมาให้ป้าไทยบ้าน
มีปูสองตัว
มีปูสองตัวไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลา
เออ เออ ปลาไม่ลงเลยย่า โอ้ย เห็ดถ่านไม่ออกเนาะ เห็ดถ่านกับเห็ดหน้าแร่ไม่ออกเลยนะย่า
ดีๆ
เยอะสวยด้วย
พี่น้องเลยวันนี้ <laughs> ป้าดา เห็ดทั้งดอกสโหน่ทั้งปูนาคาเก
หาแนวอยู่แนวกิน ฮะ เออ ผักบุ้งก็เก็บมาบ่ เดี๋ยวค่อยจะเก็บให้
อีกจุดหนึ่งก็จะตรงนี้
อุ้ย นี่นะย่าเจออยู่นะนี่ นี่
โอ้
นี่
โอ้ ดูป้าดาเอาแล้ว
โอ้ย นี่ไง
โอ้ เจออยู่
นู่น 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 นู่น
ด้านล่าง
แต่เข้าไปตรงนี้แตนตอด
แตนตอดบ่
เออ อ้อมๆ มาทางนี้ ออกแถวบันไดศาลาพี่ยูโร นี่
โอ้ ออกแถวบันได
เออ นี่ นู่นนู่นนู่นใต้ถุนนู่น
ไหนรังแตนอยู่ไหน
รังแตนเข้าไปตรงมุมมุมน่ะย่า
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาปลูก
เออ เออ เข้าไปตรงมุมมุมตรงนั้นล่ะ ย่าเก็บเลย
สองดอก
เออ
อันเห็ดอันนี้ถ้ามันออกเยอะมันจะอร่อย
อร่อย เนื้อมันแน่น ตอนนี้ย่าก็เก็บนะ เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง โอ้ ตัวน้อย
มันนั่นละตะกี้มันออกหลายหลายได้เห็ดผึ้งน่ะ ปีนี้มันไม่ออกเยอะก็ปีหน้ามันก็ออกเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ รังแตนบ่ย่า มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ได้แล้วนะคะ กับข้าวนะคะ เห็ดของเราก็ได้พอแกงนะคะ ได้ดอกสโหน่ได้ปูนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากชมคลิปให้สัก 5 นาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ